กลับบ้านแล้วหรือบ้าน
ไปกับบ้าน
กลับบ้านค่ำแล้วฝนจะตกค่ำตะวี่ เก็บตัวได้
เจ้า
มัน
ลูกล่ะ
เมื่อฝนตกเมื่อฝนตกเจ้าอยู่ไสล่ะ
สีชมพูนะ
เว้ยอยู่น้ำทางแล้ว
กินได้บ่
เว้ยเปียกเบิดนี่แล้ว
ก็สีอันนี้สีแดง
เอาจิเขียนเรียกให้ตะวี่เขียนตัวได
ก็สีอันนี้
้
ก็สีส้ม
มาลีน้อย
สีอัน
มาลีน้อยเอ้ย
เขียวบุรุษ
เขียนตัวไหนลูกหลาเขียนตัวเลข
เจ๊นะ
พอวี่จะกลับบ้านแล้วจะบ้านมันค่ำแล้ว
ทวีเร็ว
มีบ่เขียนตัวใด
เอ้เอาไว้วันนี้ไว้เร็ว
เขียนตัวใดเร็วเขียนให้เบิ่งดู เห็นบ่
อันนี้สีไหนนี่
สีแดง สีฟ้า
นี่บ่เปียกบ่เปียกนะ
โอเค
สีแดงกับสีฟ้าอีหล่าเขียนตัวเลขตัวใดลูก
มาสิฟิกว่าวัน
อันนี้ไปเองงับ
เขียนตัวใด ไว้หันละไว้กันนั่นละไว้กันละ
ส่งอยู่
เอาทั้งผีลง ทั้งหัวลงเดี๋ยวไป เอาพี่น้องนะครับ เอาถ่ายคลิปแล้ว
ลูกก็สองยังเจ้าได้สายจะไปเอากัน
ไว้อยู่ข้างทางแล้ว
เพราะว่าไปตอนนี้ไปเศร้าอยู่ศาลาเด้อ
เน็บ เน็บ อันเพื่ออยู่ไอ้บ้านทมมันฝัง
โอ้
ออกจากไอ้ นั่นไปน้อยเดียวอีหยังก็บอกก็สอสามแม่งมาแล้วบึ้มบึ้มไม่เหรอฝนบัดนี้วะ ถือฝนก็บ่ได้ถือน้ำก็บ่ได้เนาะ
ก่อนเข้าไป คอยขึ้นครับไฟแดงคอยขึ้นเยอะไปหัวใจ
เพราะว่าเล็บมือมันปวด ครับ
บ้านไปเนาะ
คนเศร้าเต็มหมดแล้วมัน
มันแห้งถึงเลยเนาะ
โอ้แห้งคักแล้วเนาะแล้วมื้อนี้ก็แห้งได้นี่มื้อนี้มาทางนี้แห้งคักนี่น้ำเต็มทางอยู่
มันถึงมาบ่เลย
มันบ้านยังเก่าเลยน้ำขึ้นนี่
อายามคืนคนหากบหาเขียด เอาคือเหนียว นะครับสิรอถามเบิ่งเพิ่นจะเขียนตัวใดนะครับแอดก็ได้กลับบ้านแล้ว กลับบ้านนี่จากอีหลาก่อน เบิ่งดูพี่น้องยามบ่เว้าบ่ปาก นี่สิดีพี่น้อง เป็นตาตีตาตียามเพิ่นบ่ปาก นะครับลูกข่อยนางฟ้าน้อย นะครับมื้อนี้ร้องเพลงผลงานเพลงเดียวได้พี่น้องเด้อ เอาบ่อีกจากม่านเพลงบ่ลูกหล่ะ บ่อีกจากผลงานเพลงบ่ผลงานเพลง
เอาอีก
เอาอีกเลยลูกเอาลองพี่น้องเพิ่นฟัง
นางพี่น้อง
เอา
จะกินลองที่
ลองเลยลูก
ถ้าเป็นบ้าเป็นสาวขึ้นไหม คนอื่นหนอและรังอาย
เพิ่นน่ะ
ได้ไม่ได้ถ้าสามมาแนว
ผาแดงนางไอ จริงแท้วะ ลองฮอดผาแดงนางไอเป็นว่าน่ะหนีบฮอดไม่เป็นพร้อมพี่น้องหนีบไม่พร้อมโอ้จริงแท้วะหนีบได้บ่ลูก
โอ้ยนี่ไม่ได้ติ
หนีบบ่ได้ติเอาหนีบบ่ได้เอาวางไว้ลูก วางไว้หันละ
ไม่ต้องมีก็ได้
วางไว้หันละลูก นะครับพี่น้องนะครับได้เห็น ตัวเลขน้องมะลินำกันเป็นที่เรียบร้อยได้พี่น้องเด้อตัวเลขน้องมะลินางฟ้าน้อย เพิ่นบ่ นั่นดอกพี่น้องสี่ใส่ตัวเลขนะครับสี่ใส่เลขรถทะเบียนรถ คันที่น้องสี่ใส่งวดก่อนนั่น
ลองเพลงอย่างนั้น
ยานี่ยานี่
บ่อยู่
บ่ให้
บ่ให้หนีบบ่เป็นหยังเอาพี่น้องถ่ายคลิปแล้วบ่เป็นหยังน้องมาให้ดี งวดนี้น้องซี่ใส่กอไก่951 951นะครับ951กอไก่951เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งให้มันดีก่อนจะลงทุนหากพี่น้องชื่นชอบ ตัวเลข นางฟ้าน้อย หรือเทวดาน้อยมาเกิด นะครับรู้เบิดสุอันทุยางเด็กน้อยซ้ำนี่ ไปโรงเรียนสองมือรู้ฮอดว่ากอไก่มีบ่มี ในป้ายทะเบียนรถ ขั้นบ่มีน้องบอกว่าบ่มีขั้นมีน้องบอกว่ามี นะครับแสดงว่าเด็ก คงจะเฮงคงจะปัง นะครับหาพี่น้องพิจารณาเอา มักรีบหาจับจอง ซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันได้พี่น้องเด้อ ผมก็เป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญ เป็นเพียงแนวทางมาเว้ามาเล่า ให้พี่ให้น้องให้อีพ่ออีแม่ได้ฟังนำกันเพียงเท่านั้น นะครับผมบอกกับโหคือกัน ว่าเลขจะออกตัวใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจชื่นชอบในตัวเลขของนางฟ้าน้อย 951 นะครับตัดเลข95 91 51พี่น้องนะครับมีสำนันแล้วพี่น้อง นะครับ เอา นะครับตามใจพี่น้อง FC สุขุคนมาติดตามให้แล้วสำหรับผู้ที่ นะครับโอนเงินมาให้ค่าข้าวต้มขนมน้อง ที่ไม่ประสงค์ออกนามที่ถูกสามตัวต้นหรือว่า นะครับที่ยังบ่ทันโอนมาหรือว่าโทรมาเอาหมายเลขบัญชีพี่น้องโทรมาหาแอดเด้อพี่น้องเด้อด้วยหมายเลขโทรศัพท์ 0801850627 นะครับ
พ่ออาจารย์วิ่งกับรับ
โทรตัวลูกโทรเด้อมาแรงเด้อตาวี่สิรับสายอีหล่าเด้อ มาแรงโทรเด้อลูกเด้อ พี่น้องโทรหาตาวี่กับประหับประสันพี่น้อง นะครับโทรมาด้วยหมายเลข 0801850627ถ้าพี่น้องเดียตัวน้อง มะลินางฟ้าน้อยอยากให้ค่าข้าวต้มขนมโทรมาหมายเลขนี้พี่น้องนะครับพร้อมจะ รับสายทุกคนทุกท่านนะครับถ้าบ่ได้รับสายก็จะโทรกลับเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับที่ FC สายบุญสายดีใจดีทุกคนนั่นแหละนะครับที่โอนเงินไม่ค่าข้าวต้มขนมน้องมะลิเอามาให้เป็นที่เรียบร้อยในคลิปแรกพี่น้องนะครับแอดกับบ่ได้ให้เห็นตอนเงินเอาเงินให้นะครับเพราะว่าแอด บ่ได้เปิดกล้องไปพี่น้องลืมข้าวเว้าบักเหย้าเรื่องโทรศัพท์กล้องบ่ได้เปิดนะครับตอนเอาเงินให้น้องมะลิ นะครับก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอาให้เป็นที่เรียบร้อยน้องมะลิรับแล้วนะครับแม่น้องมะลิหรือว่าแม่นี่พ่อโกยเพิ่นก็เป็นพยานนะครับอยู่นำกันแล้วเอาให้เพิ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อที่พี่น้องโอนมาให้ค่าข้าวต้มน้องมะลินะครับ
เอาสี
งามบ่
ง่า
สีแดง
ยาก
งามเบิดแล้วงามเบิดอันแล้วลูก พี่น้องนะครับเกี่ยวเวลาให้มันได้ครบป้าน้ำทั้งพุ่นมาหลายครับแน่แต่น้องมะลิ
ฮะ
เต็มทงเลย ท่านมิก้านี่ดำเลยเนาะอาจารย์ปุ๋ยเนาะ
ดำได้
ป้า ดขี่รถมาน้ำเต็มทงพี่น้อง
ผู้ใดที่รัก
จากขอนแก่นจากไอ้บ้านฝางจากหันมาขอนแก่นเนี่ย
เออใจอิ่มเลย
เอา หันใจอิ่มเลย
ใจยาก เนาะ
เอานะครับสำหรับเลขนางฟ้าน้อย
เอาไปก็ลูกมันแห้ง
หนึ่งบ้าง
มันแห้งด้วยลูก
อย่า
เอาเพิ่นบอกไปถ่ายเลขถ่ายรถเป็น อันตาวีว่าสั่นว่าตาวีไปถ่ายรถรูปตาวีแนวสั่นว่า
แล้วเขาวิ่งยังหัวหน้ามัน
ไป มาสั่นลองมะลิเลขลองมะลิเอาไว้กัน เอาพี่น้องนะครับเห็นบ่พี่น้อง
อันนี้เลขมะลิได้นี่
เจ้าเลขน้องมะลิอยู่ที่ยีหลามาจับจุด
นี่แหละมันใจพี่ด้วยลูกเว้ย
เพราะอันนี้เลขน้องมะลิ
เลขน้องมะลิเด้อพี่น้องเด้อ
อัน นี้เลขผู้ใดนี่
ของใจพี่สนุก
เลขตาวี
ของมะลิ
พี่น้องนะครับ
อีหลายยังไปเขียนเด้อ
หายแต่
สำหรับคลิปนี้
ไม่เขียนดอก
พี่น้องที่เพิ่งได้โชว์น้ำกัน นะครับ
เอามันก็เป็นตาไม่สิตาวี
951 951
เอาตาวี
95 91 และ51จะลูกถือไว้ลูกเพราะว่าพ่อถือโทรศัพท์อยู่ลูก
ให้ตาวี เอา เอา
เอานะครับพี่น้องคงจะเห็นน้ำกันนี่คือเด็กน้องมะลิเด้อพี่น้องเด้อตอนที่น้องถือแอปกะบ่ได้กดกล้องพี่น้องนะครับกล้องก็บ่เดินใส่มาถ่ายใหม่คือเก่านะครับเอา
อ๋อเจ้าไว้เจ้าไว้วัน
นะครับอยู่ดีไม่แห้ง
จับไป
ไอ้ลูก
จับ
ครับ เอาละอาจารย์ถือ
ไม่คนเขียนเลขให้ตาวีอยู่ดิ
ว่าเรียกกันน้ำเต็มเบิดเลย ขาวจากภาคเลยจากหม่องบ่มีน้ำเนี่ยปันหน้าฝนบ่เถาะปันนั้นปันเดือนนั้น12ปันเดือน8เดือน9พุ่นแล้ว
ยืน
ป๊อดน้ำก็เราก็เดียพี่น้องเห็นแต่อาจารย์นั่นสุพรรณว่าต้มอึ่ง
สีแดง
ฝนตกตั้งแต่เที่ยงฮอดทอดแจ้ง อาจารย์สุพรรณว่า ต้มอึ่งกินอึ่งมาเด้อซั่นว่า อึ่งคักอึ่งเนี่ย บ่อึดแล้วอึ่ง คิดอยากกินอยู่มื้อนั้นไปพ่อพระเทียนกับเมีย
ที่บ้านแดง
อยู่บ้านแดงผมกำลังซื้อกบไปปล่อย <laughs> เลยเพิ่นไปเรียกอึ่งว่าจะไปเอาอึ่งแม่ไข่คนหลายคนเลยบ่ได้เอาเด้อเพิ่นญาติอึ่งกันเตือแตกแซวซะ
แล้วว่ามันแพง
บ่แพงแล้วรถเขามาเต็มรถปิกอัพพุ่น
ก็ไปเขียน
รถปิกอัพ
ขายบ้านนู้น
ปัน อึ่งมันบ่อึดบ่อยาก
กินได้นะคะ
ผมไปซื้อกบแพงบ่น่ะ
กิน
โลเครื่อง250พุ่น
เพื่ออันนี้
แม่นผมซื้อไปปล่อย อยู่บ้านห้องเต็มอยู่ย้อนในท่อน้ำบ้านผมอบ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 ปล่อยเบิดตัวกบบ่หักขา สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นยังไงพ่อตาแดงอ่ะ
แล้ว
เตี้ย เตี้ย โอ้
ซ่า ซ่า ซ่าว่า
เอาอีหล่าครับถ่ายคลิปลำรับพระจากพี่จากน้องนะครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งผม Thawi คนเดิมนะครับผมขอยุติไว้เพียงที่นี่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
Thawi คนเดิมพร้อมกับน้องมะลิลูกสาวหลานนางฟ้าน้อยอำลาพี่ลาน้องไว้เพียงที่นี่นะครับขอให้พี่น้องโชคพี่น้องมันในผลงานตัวเลขของน้องมะลิชี้ใส่
จะกระดาวอ่ะ
งวดนี้ ชี้ใส่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์
อันนี้
นะครับ
ไปถอยอันนี้
ขั้น ใหม่นะครับงวดก่อนชี้ให้สี่ใส่คันที่
คุณเขาก็เอาวันนี้
60นะครับ 60กอไก่06
เอาสีชมพู พี่ดีก็เอา
0สี่ใส่กอไก่แล้วก็06พี่น้องงวดนี้สี่ใส่คนละคันเด้อพี่น้องเด้อ
จ๋า คุณเขาชอบสี
นะครับงวดนี้คือทะเบียนรถสี่ใส่กอไก่แล้วก็เป็น
แดงจ๋า ก็เอาสี
951พี่น้อง 951สำหรับเลขน้องมะลิ
แดงสีละวา
นะครับเว้าสู่กันฟังมัก
นี่จ๋า
พิจารณาจัด
เขาก็ไม่เอาสีนี้
ซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่จากน้อง
ก็เอาสีแดงแดงฟ้าฟ้าฟ้า
สู้ขู่ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีจ้าลูก
วิวนะครับ
สวัสดีเร
สวัส็ดีสวัสดีด้วยล่ะสวัสดีเร็วๆก่อน
ว สวัสดีเร็ว
เร็วมันสิเบิดก่อนแบตเบิดก่อนเร็ว
สวัสดีจ้า
เอาไว้หั่นละ
สวัสดีลูก
ชิพิชา
เอ้ยเป็นจริงคักจริงแน่
โอ้ยคือบ่หันหน้ามาแน่
อ๋อ
ว่าเป็นหยัง
แต่ไม่เอาเนียวนะ
ห่วงเหรียญอยู่
แต่ไม่เอาเนียวเรา
จ้าลูก